เพื่อนๆทุกทุกท่านและแม่บ้านทุกท่านที่มาวันนี้เป็นงาน พบปะสังสรรค์รุ่นเราในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หกแปดนะในขณะนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปทำบุญ ไปทำบุญไปทำบุญ ไปทำบุญนะตอนนี้ก็มาทำบุญนะแต่เมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะครับผมพูดผิดครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มุกมุก
นะขอโทษทุกท่านนะครับตอนนี้เขาวางแผนล่วงหน้าจะไปทำบุญกัน คนที่จะไปทำบุญเนื่องจากพวกเราก็หลายๆคน
สำหรับปีนี้ก็ เพื่อนร่วมรุ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบเอ็ด คนครับเราก็พร้อมใจกันไปทำบุญอุทิศให้เพื่อนเราผู้วายชนนะครับที่เสียชีวิตไป สี่สิบเอ็ด นาย ในวันนี้ ในการเลี้ยงรุ่นก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการถ่ายภาพแล้วก็ทำการเลี้ยงรุ่น กินเลี้ยง
สิบสิบสิบไอ้ไหล โอ้ แม่ถ้าอยู่หลายวันแล้วเสร็จลิขิตแน่นอน
โอ้ โบสถ์หลังบักใหญ่เลย ไปใส่กันเนาะเนี่ยสิไปใส่กันนี่ไปไหนกัน โอ้เข้าท่าเว้ย อ่าไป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  อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อ เพื่อนผงที่เสียไปก็ได้
แล้วลิงอ่ะ
พี่พี่พี่เชียนถือ โทรศัพท์สร้างเสียงสั่นนะในระหว่างทำพิธีการ
น้องครับน้องขออนุญาตถ่ายรูปเนี่ยประธานน้องนี่ครับ โสเนี่ยนี่ประธานเนี่ยถ่ายให้หน่อย เท่หน่อย
รู้ว่ามีมามาพื้นที่นี้มันคนชุดยิงจ้อง
ครับ เราคือเพื่อนกันผู้ชายผู้ชายก็นั่งให้เต็ม
คนถ่ายไปยิ้มทำไมอ่ะคนถ่าย
<laughs>
ให้คนพนมมือครับ
อิมินาสการเรนะ ธัมมังอาภิพุทธังภควันตังอภิวาเทมิระนามามิ ติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ทุกคนตั้งใจกล่าวคำถวายบังสุกุลเนาะ จตุปัจจยานิ โอโนชยามะ สาธุโนตุ อาทีนันจะ ยาตกาไห ผ้าบังสกุลจีวร กับ
เอาพร้อมพร้อมกันหน่อยพร้อมกันหน่อย
อ่าพร้อมแล้วยกขึ้นครับสาธุ อ่ายืนครับ
อนิจจาวัฏตัง ลาอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขมิโน อุปาชิตวานิรุชัน
โยมถือได้
ในช่วงที่ กำลัง กล่าวรายชื่อท่านผู้ที่ เสียชีวิต โดย ผ้าไตรในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมระลึกนึกถึง เพื่อนถวายจตุปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัด อีกด้วยนะก็ขอ อานิสงส์วันนี้ จงสะท้อนย้อนกลับไปหาญาติโยมทั้งหลายให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อาปุลาปริปุเรนติสาคลัง อุปกาปติ อิชิตังปฏิสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรทันโตตา
วัดวังจานเดี๋ยวนะครับ ผม จะขอหมายเลขบัญชีท่านเจ้าวาดไว้แล้วก็เราก็จะสามารถ นะครับถวายความสว่างถวายเพื่อความปลอดภัย ที่ ของคนในพื้นที่แล้วก็พระสงฆ์ที่อยู่ตรงที่เรานั่งอยู่ช้างเยอะมากเมืองการช้างเนี่ยเยอะอยู่นะครับก็เป็นอะไรที่ เหตุพื้นที่ อ่า อ่า เดี๋ยวดู เพื่อนที่กำลังเดินทางมาเดี๋ยว ทุก เป็นพื้นที่ที่เก่าแก่นะฮะไอ้คำว่าเมืองกาญจนบุรีที่เนี่ยครับ นะครับเป็นเมืองกาญจริงๆก็คือดั้งเดิมเป็นเมืองโบราณนะครับที่เรามาพักกันเนี่ยนะครับเมืองกาญจนบุรีก็คือที่นี่นะครับสุดท้ายเมื่อ สังคมเปลี่ยนไปก็ย้ายไปอยู่ไอ้ท่าท่าน้ำนะครับที่เราเคยไปแต่ที่เรามาพักกันเนี่ยก็คือ
เงินต่อทองครับ ร่ำ ต่อทองเงินต่อเงินต่อทองครับ
ดั้งเดิมของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเมืองเก่าจริงๆนะครับเมืองเก่าจริงๆอ่า
ได้มาบูชาค้าขายร่ำรวย มีบารมีในการ เกี่ยวกับพุทธคุณสูง
อ่า
นะครับ ก็ขอ อนุโมทนากับเพื่อนๆนะครับที่ได้รับไปบูชาในวันนี้
อ่า ครับกัน
คนที่บ้านอย่าบ่นนะ